ใช้รถ Mazda สอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับ ผมจะเจอคาปาซิเตอร์หรือว่า DC เสียนะครับ อันนี้จะได้ตัดข้อสงสัยนะครับสำหรับว่าอุปกรณ์ตัวใดเสีย ถ้าเป็นคาปาซิเตอร์เสียนะครับ จะขึ้น i-eloop สีส้มนะครับผม ส่วนถ้า DC เสียจะขึ้นรูปแบตเตอรี่สีแดงที่ตัวรถนะครับผม อันนี้เรามาสมมุติว่า DC เสียเราก็ถอดปลั๊กนะครับผม อันนี้เราจะเรียกกล่อง DC สำหรับคันนี้จะเป็นเบนซินกล่องจะอยู่ข้างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดู สำหรับคันนี้ทุกอย่างปกตินะครับ อันนี้เราสมมติฐานว่า DC เราเสียนะครับ ก็จะขึ้นรูปไฟแบตเตอรี่โชว์สีแดงนะครับผม แล้วที่หน้าจอของ Mazda จะขึ้นเตือนนะครับ ว่าการชาร์จผิดปกตินะครับผม นะฮะ อันนี้รถของผมจะปกติทุกอย่างแต่เราสมมุติว่า DC เสีย นี้ผมเป็นช่างที่ทำระบบเกี่ยวกับ Mazda นะครับผม ถ้าตัวนี้มันเสียมันก็จะขึ้นโค้ด สองห้าศูนย์สี่ นะครับผม จะเป็นโค้ดแบตเตอรี่นะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ผิดปกติมันจะขึ้นทั้ง เป็นชาร์จโวลต์ high กับ low นะครับผม ถ้าขึ้น low ก็จะเป็นส่วนใหญ่ low จะเป็นแบตเตอรี่อ่อนด้วย แต่รถผมปกติทุกอย่างก็จะเป็นตัว high นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลบโค้ดดูนะครับ อันนี้เราไปเช็ค กำลังไฟก่อน ดูนะครับกำลังไฟ ไฟจากแบตเตอรี่มีเพียงแค่ สิบสองจุดแปดศูนย์ นะครับผม ส่วนตัวการชาร์จเข้าตัว แบตเตอรี่จะไม่มีเลย เพราะว่า DC มันเสียมันเลยขึ้นคำว่าชาร์จผิดปกติ เดี๋ยวเราลองมาแก้ไขดูนะครับ ถ้ารถส่วนใหญ่ DC เสียนะครับผมจะขึ้นรูปแบตเตอรี่สีแดงนะครับ อันนี้เรามาใส่ปลั๊กคืนเหมือนเดิมนะครับ ทำการสตาร์ทรถปกติ ไฟสีแดงรูปแบตเตอรี่หายไปนะครับ ไฟเตือนจอกลางไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค มาเช็คไฟแบตเตอรี่ที่เข้ารถเช็คไดชาร์จ เห็นไหมครับ อันนี้จะขึ้นมาเลยตัวเลขทันที เพราะงั้นกรณีนี้ DC ไม่ได้เสียนะครับ ส่วนโวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วส่วนถ้าจะเช็คไดชาร์จ นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไดชาร์จจะผลิตไฟประมาณสิบกว่าโวลต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ นะครับผม ไล่ไปไฟแบตไฟอะไรพวกนี้นะครับผม